แม้ มีใครปองครอบครองดวงใจ บอกสิสมัย จะได้ หอมลา เสียงเหมือนพี่เป้าเลยอ่ะ เครื่องเสียงดีจริงๆเลยฮะวันนี้
เครื่องเสียงดี
ขอบคุณนะครับ เครื่องเสียงจากขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคุณมารยาทเมืองระยองด้วย
พี่เพชร ขวัญใจสาวโคราชนะฮะ
คนดังของเมืองระยองนะครับอ่ะ
แดนเซอร์จากกล้องที่นวไทยวันนี้มาช่วยเหลือกัน
แดนซ์แล้วก็ ศิลปินยังอยู่อีกสี่ท่านนะครับมนชัยไผ่สยามนะครับต่อจากตรงนี้ภาคภูมิเพชรพังงานะครับต่อมนชัยนะครับ
ต่อเนื่องกันเลยนะครับ
มนทันนะครับพรพิรมแล้วก็บอยคูริงแล้วก็ปิดท้ายด้วยดำรงวงทองนะครับอ่ะประชาสัมพันธ์พรุ่งนี้นะครับวันที่ ยี่สิบแปด
ต่อเนื่องกันเลยนะครับเกรงใจหลวงพ่อ
กรกฎาคมวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับเรางดสวดพระอภิธรรมนะฮะพรุ่งนี้งดสวดหนึ่งวันนะครับแล้วก็วันที่ ยี่สิบเก้า กลับมาสวดปกตินะครับเวลา สิบเก้านาฬิกาอ้าวฟังเพลงครับมนชัยไผ่สยามครับ
อาจารย์อยู่นี่ครับ
แมมปลาร้า แล้วก็อะไรบ้างอ่ะคู่เลยใช่ไหมอ่ะขึ้นมาคู่คู่อ่ะ คู่คู่
คุณขึ้นกับอาจารย์
มนชัยไพสยาม
ศิลปินที่มาร่วมสวดพระอภิธรรมศพค่ำคืนนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้ร้องเพลงก็หลายท่านนะครับอย่างเช่นแหลมทองบัวไทยต่อยธนวัฒน์นะครับ
ผมฝากด้วยครับศิลปินน้องใหม่
นพคุณอรุณรุ่งนะหลายท่านเลย กลับแล้วใช่ไหม
กลับแล้วก็กลับแล้ว
ยอดอดีตดังที่สุดเพลงนี้สมัยพี่เป้าหนุ่มๆ ทำไมไม่ไป อยู่อเมริกา คุณหญิงดอลลาร์กลับมาทำไมเมืองไทย ไปกินหมูแฮม ไข่ดาวนมปังอันใหญ่ ไอ้หนุ่มที่ไอมาคอยเอาใจเอาใจโอ้โห
จีไอนิโก ฮัลโหลคุณเซคุณนาย คุณหญิงคุณนายเสียดายนั่งร้องไห้โฮจะหอบผ้าตามเขาไปก็กลัวโดนโห ต้องเดินเตโตเข้าบังกะโลหาผัวคนไทย
หวย บอกแล้วบอกฟัง มีผัวฝรั่งแล้วมาทนนั่งเจ็บใจ ที่นางหน้ามน
อยากกินหมูแฮม อยากเป็นอีแมมแล้วต้องมานั่งเจ็บใจ
นางหน้ามนบอกคนไทยแต่ผัวใจไอสมใจละเด้อ
ทำไมไม่ไป อยู่อเมริกา แม่แม่มปารา กลับมาทำไม เล่าเธอสมน้ำหน้าจังฝรั่งเขาทิ้งแฟนเธอ ไปนั่งขายเบอร์ตามมากลับมาทำไม
ย้อนอดีตดังที่สุดเพลงนี้นะครับพี่เป้าสมัยหนุ่ม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะนะ
โอ้ยบอกแล้วบอกฟัง มีผัวฝรั่งเดียวมันก็ทิ้งเจ้าไป
โอ้ยอยากกินหมูแฮม อยากเป็นอีแหม่มแล้วต้องมานั่งเจ็บใจอีนางหน้ามนบอกคนมักไทยแต่โกจะไอสมใจละเด้อ
ทำไมไม่ไป อยู่อเมริกา แม่แบมปรา กลับมาทำไมเล่า เธอสมน้ำหน้าจังฝรั่งมันทิ้งแฟนเธอ ไปนั่งขายเบอร์ตามมากลับมาทำไม
ไอ้หนูรถไทยเพลง
ขอบคุณครับ
เอ่อ มลกาสลองโอ้โห อ๋อหมดแล้วหมดแล้ว อีกเพลงเพลงอนุรถไทยอ่ะไป เพลงนี้ครูอยู่จังหวัด นครสวรรค์นะครูเคยเล่าให้ฟังนะครับอยู่ในท้องนาและแต่งเพลงนี้ขึ้นมานะครับ ขี่รถเก๋งฟังเพลงลูกกรุง อย่าลืมลูกทุ่งที่ขับรถไถ นาพี่ดำคล้ำด้วยใคร แต่หัวใจ ไม่ดำเหมือนคนชาวกรุง
ไอ้หนุ่มรถไถใจคอไม่ ดี ห่วงแต่แฟนพี่ที่ไปเมืองกรุง วันเจ้าเพลินเสียงตาลุง กลิ่นน้ำปรุงเสน่ห์เมืองกรุง เลิศลอย
ไอ ไร จนผา มันหัก อีการ้องทัก พี่ก็ชักเศร้า ซอย ห้าปีกว่าตั้งตารอคอย หรือน้องกลอย ไปเป็นเมียน้อย นายห้างขายยา
ไปเรียนเสริมสวยทำไมตั้ง นาน ป้าลุงทางบ้านเฝ้าห่วงคอยหา พี่นั่งคอยนับวันตั้งตา จนยา คา สูงขึ้นมาท่วมหัวพี่
รถด่วนมาแล้ว <laughs> จะปิดงานแล้ว
ใครไร จนผา มันหัก อีการ้องทับ พี่ก็ชักเศร้าซอย ห้าปีกว่า ตั้งตารอคอยหรือน้องกลอยไปเป็นเมียน้อยนายห้าง ขายยา
ไปเรียนเสริมสวยทำไมตั้ง นาน ป้าลุงทางบ้านเฝ้าห่วงคอยหา พี่นั่งคอยนับวันตั้งตา